มีความสุขกันมานานเลยสิพวกมึง <laughs> กินข้าวอร่อยกันมานาน <laughs> วันนี้แหละได้เวลาไดเอทแล้ว <laughs> พวกมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ มึงจะรอดจากการดูคลิปอินเดียช่องกูเหรอ <laughs> ไม่มีทางนะเป็นไปไม่ได้ ไปหาของกินมาแล้วมาดู
ร้านแรกครับร้านอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยนี่บอกเลยเป็นขนมที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้นะ <laughs> ลุงก็คิดเองกับมือนะเอาแป้งมาผสมกับนี่เลยถั่วแล้วก็มาขูดกับโต๊ะนี่ <laughs> เป็นไง เอามาถูนี
ว่าไม่ใช่โต๊ะหรอกอันนี้เก้าอี้นะมึงนั่งอยู่นะเฮ้ยลุงเฮ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
่ ลุงเรียกว่าอาโกบังอ่ะ
โอ้เหมือนปลาท่องโกบ้านผมเลยนะเนี่ยนะเฮ้ยคล้ายๆอ่ะ
เฮ้ยไม่มีลุงคิดเองกับมือจะมั่วนั่นก็ฟาดแม่งเลย
ใจเย็นเตี่ยใจเย็น
นี่ทำขนมปังทอดครับผมคุณผู้ชมนี่ทอดทั้งดุนอย่างนี้เลยนี่
โอ้โหมันขนมปังให้ปลาแดกมากเฮ้ยอย่างนั้นทำไงต่อครับเออโอ้พี่แกเอาลงไปอย่างนี้เลยนะพี่นะโอ้โห
โอ้ยหล่นไปแล้วโอ้ยไข่ลวกมันไม่เป็นไรอันนั้นทำไอ้บูชาบูชาเจ้าที่ทอดให้ใหม่ไม่ต้องพูดเยอะพูดเยอะพูดแยะนี่จุ่มไปอีกรอบนึงนี่เห็นไหมเป็นไงโอ้โหเหลืองหน้ารับประทานเชียวโอ้ยเป็นไงนี่ใส่ขี้มือลงไปหน่อยร้อนร้อน นี่แล้วก็เอาไอ้ใบไม้นี่มาถูถูทำความสะอาดใบไม้หน่อยเอ้ยไม่ใช่ นี่แปะลงไปแบบนี้นี่ร้านเรานี่รักโลกไม่ใช่ถุงพลาสติกนี่เป็นไงน่ากินหรือเปล่าเอาเอ้ยไข่ลวกเอาไป
ว้าวน่าแดกมากครับ
ของหวานของคาวไปแล้วก็ต้องนี่เลยครับกินน้ำก็ได้คุณผู้ชมสติคอนี่ จึกจึกจึกนี่น้ำมะนาวร้านบังอร่อยถูกสุขอนามัยไม่ต้องใส่เกลือเพราะไม่ไอโอดีนในมือ บีบลงไปเลย เป็นไงคุณผู้ชมน่ารับประทานน่ารับประทานบีบจึกนี่ใส่ลงไปเลยผงมาซาล่าผสมลงไปอร่อยนัวในช่องปากระบาดในช่องตูดแน่นอนครับผมดึงออกมาครับผมนี่ขอเทพเจ้าสายฟ้าทอนี่เป็นไงคุณผู้ชมนี่เทมาโอ้ยบอกเลยว่าน้ำของเราเนี่ยนำมาจากน้ำบาดาลนะครับผมนะเห็นสีข้นๆข้างอย่างนี้นะโอ้โหบอกแล้วกรองมาแล้ว4 รอบ แต่รอบที่5เราไม่กรองครับผมนะ ตอนแรกผมถามร้านบังเขาว่าร้านบังขายเนื้อใช่ไหมบังเขาบอกว่าใช่ทีเนี้ยผมก็เลยบอกว่าก็ใช้มีดปกตินั่นแหละใช่ไหมบังฮะคือผมแค่งงว่ามีดแกหน้าตาเป็นไงแกก็หยิบมีดมาหนีบที่ตีนแล้วก็ตัดให้ดูเลยครับแม่งเอ้ยหาว่าผมไปดูถูกแกแม่งตัดมีดด้วยตีนโชว์โอ้โหแม่งดูคุณผู้ชมโอ้โหแล้วแม่งโคตรช่ำอ่ะโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมแม่งผิวโอ้โหมีดแม่งคมจัดโอ้อยากจะรู้แล้วมีดมึงขายต่อไหมเนี่ยโอ้โห ถูกสุขอนาตีนแน่นอนครับคุณผู้ชมทุกท่านน่ากินโอ้โหมองกล้องด้วยยิ้ม โอ้หล่อจริงครับบางคนนี้นะแม่ใช้ตีนได้เป็นอาวุธได้สุดยอดจริงๆครับผมนะอย่าไปดูถูกแกนะครับผมนะคนที่เดียวดูถูกไม่ได้นะดูถูกต้องพิสูจน์ แกทำให้เห็นแล้วครับผมว่าตีนของแกเนี่ยมันหั่นเนื้อโอ้ได้เขียบคมขนาดไหนโอ้ยคิดดูนะอยากจะคิดถ้าเกิดแกต่อสู้คนอื่นเนี่ยต่อสู้แล้วใช้ตีนนะเป็นอาวุธโอ้คิดดูนะครับคุณผู้ชมทุกท่านฝีตีนเนี่ยเฉียบคมจริงๆแม่ถ้าเกิดผมซื้อเนื้อนะไปทำต้มยำนะครับผมนะโอ้ต้องบอกว่าต้มยำเนื้อส้นตีนนะครับโอ้ยแม่ติดเล็บขบมาหน่อยอร่อยห่อเลยนะที่ลุกมาใช้มือแล้วนะสงสัยจะเมื่อยนะครับผมมาสับโป๊ะโป๊ะโป๊ะเป็นไงโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวจริงๆเลยนะบางอ่ะแม่ สงสัยจะเมื่อยแล้วนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าพิสูจน์แล้วนะครับผมว่าบังร้านนี้ส้นตีนสุดยอด เอาละพุยมันเต็มหน้ากูเลยเอาละ เอาละครับผมนี่วันนี้มาถึงนะครับผมนะร้านโซดาสไนเปอร์กับเจ๊หงดอนเมืองนะครับผมนะแม่เคยไปอยู่ประเทศไทยมา2 ปีนะครับผมนะสุดท้ายกลับมาอยู่อินเดียนะครับผมนะลืมจ่ายค่าเช่าไม่ใช่อะไร โอ้โหเป็นไงเจ๊ เขาเรียกว่าอันนี้ น้ำมะนาวโซดาไฟนะครับผมนะเจ๊บอกว่าของจริงต้องมีเจ๊อยู่หน้าแก้วทุกแก้วครับแต่ตรงนี้ที่แก้วเจ๊ไม่มีครับผมนะเพราะว่าแก้วที่มีรูปเจ๊แตกหมดแล้วครับผมนะกระแทกแตกหมด เอาแล้วตอนนี้คือกระแทกต่อแล้วผมจะแตกอีกไหมเนี่ยโอ้โหเจ๊ใจเย็นโอ้ยเต็มหน้ากูเลยเกียแม่ก็โอ้โหน่ากินซะเหลือเกินครับผมนะน้ำใส่ผงชามะนาวแล้วก็ใส่มะนาวลงไปอีกแล้วคุณผู้ชมนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรนัวแน่นอนแก้วโอ้ยแก้วนี้โอ้โหชิมไปเนี่ยบอกเลยว่าลำไส้เนี่ยคล่องเชียวนะครับผมนะใครเป็นอันนี้นะครับผมนะไอ้อะไรสองผูกนะกินเข้าไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับผมว่าขี้เข้ากันเลยทีเดียวเจียว รอบที่แล้วดูกันไม่ชัดครับโอ้ยรอบนี้สโลให้ดูเลยโอ้โหเต็มจอเต็มหน้าเอาละครับผมนะเจ๊นะครับผมนะบอกเลยว่าทำงานที่นี่นะมา20 กว่าปีใช่ไหมเจ๊ใช่ค่ะโอ้โหบอกเลยว่าเจ๊นี่เราขายมาตรงนี้มานานครับผมนะชานชาลาที่เศษ043/4นี่แหละครับผมนะตั้งแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ยังไม่พุ่งเข้ากำแพงเจ๊อยู่มานานมากมายก่ายกองครับผมนะจนตอนนี้กำแพงกลายเป็นเหล็กไปแล้วแต่แฮร์รี่พุ่งชนตอนนี้หัวแตกแน่นอนครับผมเอาละตอนนี้ครับผมโอ้โหเติม magazine ใหญ่แล้วครับแม่น้ำมะนาวนะครับผมนะเจ๊กดยบกบยบเลยครับผมใช้ลูกเล็กเลยคุณผู้ชมนะลูกเล็กนี่จะหอมนะครับผมนะถึงน้ำจะอาจจะไม่เยอะนะ แต่เน้นหอมนะครับผมนะเพราะผงชามะนาวก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะครับโอ้โห นี่โอ้โหแถมโซดาที่เจ๊ทำมาเองกับมือนะครับผมอันนี้นะจะผัวเจ๊นะร้านโซดาสไนเปอร์นะครับผมใครไม่เคยดูไปดูกันได้ของฮาเกตเหมือนกันนะครับโอ้โหร้านน่าจะเป็นร้าน collab กันนะโอ้ย พร้อมกินครับผมน้ำชามะนาวเจ๊หงดอนเมืองอุ้ยกินทีขี้ทันควัน เอาละครับกินน้ำกันไปเยอะแล้วนะครับผมนะกลับมากินข้าวกันบ้างนะครับผมนะโอ้ยรอบังก็ถูรักแร้แป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะมันร้อนนะอากาศมันร้อนนะ หลังจากน้ำมันเดือดนะครับผมนะใส่แห้วแล้วก็ถั่วลงไปครับคุณผู้ชมนะจากนั้นก็ใส่หัวหอมลงไปครับจำนวนมากโอ้ยน่ากินเหลือเกินครับผมนะจากนั้นก็ใส่พริกสดต้นหอมลงไปครับผมนะโอ้โหปรุงรสนะครับผมได้เกลือนะครับมาจากนั้นก็เติมข้าวไปก็ข้าวอินเดียกันเม็ดยาวๆเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ก็เรียกว่าข้าวผัดธัญพืชนั่นเองนะครับแหม โอ้โหเติมผงมาซาล่านะครับผมนะปรุงรสอย่างลงตัวนะครับผมนะในสูตรของบังนะครับผมนะมีเติมซอสสูตรพิเศษลงไปโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นน้ำมะนาวหรือว่าน้ำเลมอนหรือเปล่าครับเนี่ยคุณผู้ชมนะกลิ่นนี่ลอยมาแล้วโอ้ยหอมฉุยครับหอมฉุยนะเป็นข้าวผัดอินเดียที่ผสมผสานความเป็นจีนลงไปนิดนึงนะครับผมนะจากนั้นก็ใส่กระมังครับผมนะพอมาไปเสิร์ฟแล้วคุณผู้ชมโอ้โหน่ากินเหลือเกินนะจานหนึ่งก็ไม่กี่รูปีแล้วนะคุณผู้ชมนะมีหัวหอมแถมด้วยหากใครชอบอาหารอินเดียหรือคลิปอินเดียนะครับผมนะช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะแหมผมก็ไม่ค่อยได้เอามาพากย์เพราะว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ติดตามดูเท่าไหร่นะครับผมไปติดดูพี่จีนซะเยอะแม่ถ้าเกิดคนชอบก็พากย์เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมนะมีเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ช่วงนี้นะติดดูเฉินหาวชิบหายเลย โอ้โหวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมนะคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผมจะได้รู้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแชร์เพื่อนๆดูต่อด้วยนะครับวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ ส่วนในหาเนี่ยไม่ใช่คลิปอินเดียจริงนะแม่งหลอกเล่นนะครับผมคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อมันนะไปทำหาอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยกูจะอ้วกไอ้เวรเดี๋ยวนี้มันล้อเลียนนะคุณผู้ชมนะไอ้ไปเชื่อมัน โอ้ย น่ากินครับเอาไปครับเจนี่รักแร้ทอดอร่อยสุดเด็ดสูตรผมเองรักแร้ผมเองอร่อยแน่นอนแล้วฟันธง